เฮ้ยแปะขายอะไรวะ
เรือหางยาวมั้ง
อ้าวกวนตีนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงก็เห็นกูขายซาลาเปามึงจะทำให้เป็นอะไรขึ้นมา
มึงเข้ามาขายได้ไงเนี่ย
เอ้า มาเข้ากันได้ไงก็ทำเอาว่างๆกูก็เข็นเข้ามาขาย
งั้นมึงจ่ายมาค่าคุ้มครองห้าสิบบาท
เฮ้ยกูโตแล้วกูดูแลตัวเองกูไล่ไม่ต้องมาคุ้มครองกูหรอก
ไม่เข้าใจวะ
เล่นลิ้นไหนแปะ
ถ้ากูเล่นลิงได้เมียกูไม่หนีไปหรอก
โอ้โห
ถ้ามึงไม่จ่ายมึงก็ไปขายที่อื่น
เขาบอกกูไม่ไปไง อ้าวไอ้เหี้ยมันของเล่นของมึงเหรอ
มึงต้องจ่ายค่าแผงก็ดิ
แผงเหี้ยอะไรกูไม่มีแผงกูมีแต่รถเข็ง
โอ้เข็นเขินเหี้ยอะไรก็ต้องจ่ายค่าที่ของกู
ที่ของมึง
เออ
มีมีโฉนดมายืนยันไหมว่าเป็นที่ของมึง
ไอ้เหี้ยแค่ห้าสิบบาทเจ้าโฉนดที่เหรอมึง ไม่ไม่ไม่ให้ก็ออกไปเลยไป
ถ้ากูออกแล้วกูก็ออกไปแล้วสิข้างนอกฝนมันตก
ฝนตกมึงก็ออกไปข้างนอก
ออกไปมันก็เปียกสิกูว่าฝนตกเดี๋ยวฝนหยุดแล้วกูก็ออกไปเลย
งั้นมึงก็จ่ายมา
กูไม่มี
มึงจะจ่ายไม่จ่ายเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกกูไม่มีมึงจะเอาเรื่องเอาเนื้ออะไรของกูนักหนา
โอ้ย
เอ้แปะ แกป่านนี้แล้วเนี่ยลูกเต้าไม่มีเลี้ยงแล้วไงมาขายซาลาเปาเนี่ย
รู้ได้ไงกูไม่มีลูก กูว่ามีอยู่สองลูก
สองคน
สองคองลูกกูแม่งยอดกตัญญูอีกคนนึงอยู่เชียงราย อีกคนนึงอยู่ระยองนี่กูยังตัดสินใจไม่ถูกเลยกูจะไปอยู่กับใครไอ้คนที่อยู่เชียงรายมันก็อยากให้กูไปอยู่ระยองไอ้คนที่อยู่ระยองมันก็อยากให้กูไปอยู่เชียงราย
โอ้โหลูกมึงนี่ยอดกตัญญูเลยนะ
อ่า
ตกลงจะจ่ายไหม
เอาไอ้เหี้ยพูดตั้งนานฟังไม่ออกอ่ะกูไม่มี
อ้าว
มึงมึงเอาบักลูกไม่เอากักอะไรแล้วลูกเอาไหม
กูไม่เอา
มีเลขบัญชีไหมเดี๋ยวกูโอนเข้าธนาคารให้
กูก็ไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยพวกลีๆก็ไม่เอา
กูยังเงินสดแต่มึงมีไหม
กูบอกกูไม่มีเงินสด
ไม่มีมึงก็ไปขายที่อื่น
ถ้ามันออกไปแล้วกูก็ไปแล้วไอ้เหี้ยผมมันตรวจข้างนอกอะ
ตกมึงก็ออกไป
มาไงกูไม่ไหวแล้วนุ้ย
ไม่ไม่ไหวทำไม
อย่าบีบดังนะความอดทนของกูมีขีดจำกัดนะเว้ย
โอ้โหไปเลยออกเลยไปออกไป
มึงออกไปเลยแปะออกไป
มึงไล่ใคร
ไล่มึงอะ
มึงไล่ใคร
ไล่มึงอะ
มึงก็หลีกไปสิกูจะไล่ไป แม่งเอ้ยของไทยเรื่องการเทๆเงินแค่ห้าเสียบ ยัดเปียกกูบอกกูไม่มีไม่มีแม่ก็จะเรียกให้เลยชั่วโมงนี้มึงเอากูไปฆ่ากูก็ไม่มีให้มึงหรอก
ไม่จ่าย
อย่าให้กูเจอได้แปะ
กูก็ไม่ได้อยากเจอมึงหรอกไอ้เหี้ย